ครับเมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนยางในมานะครับ ตอนนี้ก็ มืดค่ำแล้วแหละประมาณหกโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอ่อ บัดกรีไว้แล้วเมื่อกี้ ก็เหลือแค่ ใส่ท่อหดนะครับแล้วก็ลนไว้ โอ้ไฟแรงจัด โอ้ร้อน สายอาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้า จะตัดให้มัน สั้นเสมอกันเลยเวลาพันแล้วมันจะใหญ่มากนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะให้มันยาวไว้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าหนูกัดครั้งต่อไปเนี่ยมันยังพอมีต้นตอของสีสายไฟอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราจะเอามาต่อสั้นๆขนาดนี้ ถ้ามันกัดไปแล้วมันจะงงนะครับผมก็เลยเลือกที่จะเอาไว้ให้มันยาวๆหน่อย อาจจะดูขี้เหร่หน่อยแหละ แต่ถ้ามันกัดอีกรอบเนี่ย มันก็จะยังมีต้นตอบ่งบอกถึงสีที่ใช้ต่ออยู่นะครับ ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ นะ ที่มันไม่ติด ที่ไฟไม่ออกครั้งแรกนะครับ อาจจะเป็นเพราะสายพวกนี้นะครับตอนที่ผมใส่เข้าไปนะผมดันลงได้ไม่สุดนะครับ พอผมมาขยับแล้วก็จับสายทุกเส้นที่ผมต่อดันเข้าไปใหม่ ไฟก็ออกนะครับแล้วก็สามารถสตาร์ทติดได้ เออมองเห็นผมไหมเนี่ย ก็ครับ สำหรับ วิดีโอนะครับ เทคนิคการต่อสายไฟของปลั๊กกล่องแบบ หนูกัดขาดแบบสุดๆเลยนะครับ ก็นำมาแบ่งปันแก่เพื่อนๆนะแก่น้องๆนะครับหรือ ผู้ที่ใช้งาน รถจักรยานยนต์ รุ่นต่างๆนะครับแล้วเกิดปัญหาหนูกัดสายไฟตรงขั้วกล่องมันจนขาดไปหมดนะครับ เอ่อก็เป็นตัวอย่างนะครับการต่อแบบ ซ่อมบำรุงนะครับถ้า ลูกค้าหรือผู้ใช้รถท่านใด มีงบประมาณการซ่อมบำรุงนะครับก็สามารถสั่ง อะไหล่เนี่ยเข้ามา เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ แต่ในวิดีโอนี้ผม นำเสนอการต่อนะครับ หรือการซ่อมบำรุงนะฮะ ถ้าหากวิดีโอนี้นะครับ เป็นประโยชน์ต่อผู้ชมท่านใดนะครับ ก็ฝากกด ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนวิดีโอหน้านั้นจะเป็นอะไรนะครับ ก็คอยติดตามกันนะครับ นานๆผมจะถ่ายลงสักทีหนึ่งก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรดีนะฮะเพราะ ช่องอื่นๆครับก็ทำเครื่องทำอะไรกันลงแล้วนะครับ ก็พอดี มีปัญหากับไฟผมก็เลยถ่ายลงนะฮะโอเคครับ สำหรับวิดีโอนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ